Copter Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกกัน อ่า อย่างแรกที่ต้องทำคือตัดไม้ โอเคครับผม เริ่มตัดไม้กันเลย เฮ้ย มีหมาได้เหรอ ไหนวะหมา ไหนวะ ยังมันเถอะครับ ผมยังไม่มีกระดูกนะฮะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขอโทษนะครับ เสียงพัดลมครับ ขอโทษนะครับ เจอทางลงเบาๆแล้วตัวอะไรวะเนี่ย แกะ แกะ ขอคนแกะหน่อย ขอคนแกะเยี่ยมนะครับ อ่า หาของต่อไป สร้างบ้านตรงไหนดีเนาะ แป๊บนึงนะครับ ขอหาบริเวณสร้างบ้านก่อน โอเค สร้างบ้านตรงนี้กันแล้วกัน ไปกันเลย ขุดลงไปตรงนี้เลย โอเค ครับผม อันนี้เงียบๆ ถ้าเกิดจังหวะนี้ ถ้าเกิดตอนนี้เงียบหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ เผอิญว่า ใช้สมาธิกับการขุดอะไรพวกนี้นิดนึงครับ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เรียนครับ <laughs> เรียนก็เลยไม่ค่อยได้แคสคลิป ไม่ได้แคสอะไร ไม่ได้เล่นอะไรสักหน่อยนะครับ ก็คือถ้าเกิดจะเล่นก็คือ วันหยุดว่างจริงๆครับผม จะมาเล่นนะ แต่คงไม่มีใครมาดูช่องผมเท่าไหร่หรอก โอเค ย้ายถิ่นฐาน เฮ้ย สร้างบ้านตรงนี้นี่หว่าลืมไป ทำอะไรตัดไม้ ใช่แล้ว ตัดไม้เลยนะครับ คลิปหน้าถ้าเกิดเป็น อย่าเพิ่งพูด ถ้าเกิดเป็น part หน้าก็คงต้องรอไปประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำซีรีส์ไหมครับต่อหรือเปล่า ซีรีส์นี้ต่อหรือเปล่านะครับ ต้องมาดูกัน โอเค ตัดไม้ต่อ โอ้ เอากดตีวะ มืดนึงเนี่ย สร้างบ้านก่อนนะ ขุดใต้ดินอยู่กันก็คืนนี้ ผมว่าผมไม่รอดแน่ๆเลย คืนนี้สงสัยคงหลบอยู่ในบ้านไม่ได้เดี๋ยวหาว่าไม่มันไม่สนุกไม่บู โอเคแล้วกันเดี๋ยวคืนนี้ผมจะบูนะครับ ผมว่าคืนนี้ผมไม่ตายแน่เลยเนี่ยบูเนี่ย โอเค ช่วงนี้ไม่สบายก็มี ซืดๆบ้างนะครับ โอเคได้ไหมมาเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบสองอันน่าจะพอแล้วไปเลย ไปสร้างบ้านเลยไปเลย เอาแกะแกะขนแกะ นะฮะแต่วันนี้ต้องไปเอาขนแกะมาก่อน เผื่อได้ทำเตียง จะได้ไม่ต้องบู๊ เอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนมามานี่ให้ข้าก่อนเอ้ยมีดาบนี่หว่า เออก็มีดาบนี่หว่า ลืมดูไปเลย โอเคหาแกะเอ้ยโอ้โหคืนนี้ไม่บู๊แล้ว เอ้าเมื่อกี้เห็นไหนวะ เมื่อกี้ตาฝาดไปเองเหรอเนี่ย อ๋ออยู่นี่ก็ว่าไม่ได้ตาฝาดนี่หว่าเฮ้ยมานี่มาให้ข้าก่อนอย่าเพิ่งหนีเออดีมากไอ้ไก่มันจะเขาไก่มันมองมันอยากทนข้างไงวะเอ้ยล่วง มีเหล็กไหมแถวนั้นเนี่ย ไม่มีหรอ เสียดาย ทำไมพื้นที่แถวนี้มันเป็นงี้วะ ไปเลย วัว วัว วัวโอ้โหตัวเล็กอยู่เลยยังไม่ให้เนื้อยัง ไม่ได้เนื้ออะไร ครับ ทำไมต้องติดคำว่านะครับด้วย ไม่ค่อยเข้าใจ ไม้อยู่เท่าไหร่แล้ววะ เอาแม่งหมดเท่านั้นกัน อ่ะเหลืออันนึงพอเอาไว้เก็บไว้ สร้างบ้านด้วย ทุกอย่างที่เรามีเฮ้ยทำไมเสียงเกมมันเงียบไป แต่นี่มันไม่ค่อยมีอะไรนี่หว่าโอเคนะ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เอ้ยได้ซีดมาด้วยดีแล้ว ย้ายไปทางตรงนู้นดีกว่าตรงนี้พื้นที่มันน้อย โอ้เราไปเอ้ยมึงไปดิเอ้ยโอเค เอ้ย นี่แบบ ติดนะครับอีกแล้ว เฮ้ย ตกใจนึกว่าเสียง creeper อะไรวะน่ะ โอเคไม่มีอะไร ตาฝาดอีกแล้ว ช่วงนี้เป็นอะไรสายตาไม่ค่อยดี โอเคค่อยๆวางทำไมไม่เล่นโทรศัพท์มันเล่นยากกว่าในคอมเนี่ย นะครับผมรอคอมผมซ่อมเสร็จนะคอมในผมซ่อมเสร็จผมจะมา cast ในคอม cast เกมต่างๆนะครับ ตรงนี้คอมอย่างไปซ่อมอยู่นะครับ เครื่องพังจังหวะนี้โอเค เฮ้ยสูงไปปะวะ วางเพลินเลย เฮ้ยกี่กี่ชั้น มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วมามองกี่ชงกี่ชั้นอยู่นั่นแหละ ไอ้วัวลงไป ออกไป อย่าอย่าเพิ่งมืดอย่า อย่าไม่ต้องจะคิดนะ ออกไปเออเดินออกไปก็ดีแล้วมืดแล้วจะมืดแล้วหลังคาอีก ไม่น่าทำบ้านหลังใหญ่เลย ลำบาก ดูยังยัง ตัดมากกว่านี้ดีกว่าลูกนี้ โจ๊ะโอเคเสร็จ โอ้ยโต๊ะครับโต๊ะครับโต๊ะครับวางก่อนอ่าวางโต๊ะครับโจ๊ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมวางไว้ติดวะเออ ทำเตียงมาก่อนนะได้เตียงแล้ว อย่าได้ได้ประตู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  เอ้ยเอ้ยไม้ไม่พอ เอ้ยสิบแปดอันแล้วประตูอ๋ออยู่นี่นี่ว่ะ ออกไป เออ เออดีดี ออกไป อะไรใครส่งไลน์มาเนี่ยโอ้ มันที่เวลาส่งไหมเนี่ยคนกำลังแคสเกม เฮ้ยเฮ้ยมืดแล้วมืดแล้ว ไม่เลือกไม่ตลกละไม่ตลกแล้วแหละเนี่ยไม่ตลกละมืดแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 เพิ่งอย่าเพิ่งมืดเดี๋ยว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 ขอละคุณหาหินกันเดี๋ยวทำเตาเผากันอย่าเพิ่งดิวะเอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ยเฮ้ยแม่งทำไมมันมืดเร็วจังเลยวะ มันเวลามันได้แค่มันมืดช้าเว้ยแต่พอเวลาแค่เนี่ยมันมืดเร็ว ไม่ไม่ยุติธรรมเลย นั่นหินไม่มีเอ้ยทำไมบริเวณนี้มันกวดมาเลยวะ อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะหินอยู่ไหน ไอตัวไม่อยู่ห้าอันทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหกว่าจะเจอ ดีใจ ถ้าเจอฐานจะดีใจมากกว่านี้ โอเคได้ไปอ่านแล้วพอดีเลย แต่เพิ่งมีตัวอะไรมาเกิดนะ ขอละ มาเกิดทีร้องไห้ หืม อึ้งเลยอยู่ๆก็มีเสียงอะไร มาทำการรบกวนแถวนี้ จะบอกแล้วว่านั่นไง ไม่ได้ โอ้ยเสียใจโว้ยเราจะไม่นอนนะเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปบูแต่ก่อนไปบูนี่เราต้องทำอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น แต่ก่อนไปบูเนี่ยเราต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อน มันคงยังไม่เห็นเราใช่ไหม เดี๋ยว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 ไม้มีไม้มีโอเคเราได้ ทอชทอชนะฮะได้ทอชแล้ว อันนี้ก็มาปักทำให้บ้านสว่างใต้ดินด้วย เดี๋ยวเราจะไม่รอดเพราะซอมบี้เกิดหรือ creeper โอเค เดี๋ยวต้องสร้างให้เสร็จก่อนนะ ดินเราเยอะ นั้นใช้ดินให้ให้คุ้มกับที่เรา ทำมานะครับ นี่กู fail อะไรไปบ้างวะเนี่ย โอ้ทำไมมัน lag จังเลยเนี่ย เหมือนเขาเปิดโปรแกรมอัดไปด้วยเล่นไปด้วย เอ้ยเฮ้ยทำไมมันมัน fail อย่างเลยวะพี่พักนี้ โอเค มัน lag จังเลย ชีวิตนี้จะมีอะไรไม่ lag บ้างเนี่ย เล่นเกมก็ lag ดู YouTube ก็ lag โอ้ย โอเคสร้างบ้านเสร็จแล้ว กองกองกอง กองเออเก็บของ เก็บไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอเค เพียวๆไปยังเพียวๆพร้อมดาบไป เอ้ยนอน save ก่อน นอนก่อนไหมจะนอนหรือจะบู๊ ลองนอนก่อน save ปุ๊บอ้าว โอเค save แล้วนะ ไปบู๊กันต่อ บู๊เราต้องวิ่งอย่างนี้ออกมา เดี๋ยวบ้านเราระเบิด ไม่ยอมมา creeper มา มาสู้กันมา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  มาสู้กัน มาสู้กัน โอเคดีมาก ไม่มีตัวอะไรมาตุยหลังเราดีอะจังหวะนี้ อืมดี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 บู creeper นี่มันสนุกจริงๆเลยเว้ย โอ้ creeper มันหายไปไหนวะ เฮ้ย นี่ไงหัวเขียวนั่นไง อะไรวะน่ะ spider แล้วซอมบี้มันหายไปหมดเนี่ย creeper มา creeper มากูจะฆ่ามึงด้วยดาบเล่มนี้เอง มาไปเลยไปเลยไปไปเลยไปไปอย่าไปยองอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแค่ creeper แค่แค่ creeper อ้าวหลับเฉย เฮ้ย skill พึ่ง ทำไมไม่เอาทอดออกมาด้วยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสั่นสั่นหมา หมา ลูกหมา skeleton เอากระดูกมา เอากระดูกมา อุ้ยอุ้ยมันยิงมันยิงแล้วมันมันยิงแล้วมันยิงมันยิงเยี่ยมโว้ย creeper วะ นี่ อ้าวบึ้มไปเลย หมา หมาน้อย หมาน้อยเฮ้ยหมาน้อย เห็นนี่ไหม โอ้ยกูยุ่งกับมึงแล้ว โอ้ไอหมาเหี้ย ทำไมทำทำไมทำกันอย่างนี้ฮะ ไป ไปตัวอะไรวะ นอนดีกว่ารู้สึกค่ำคืนนี้มันจะไม่ปลอดภัย นอนดีกว่าโอเค กี่นาทีแล้วเอ่ย สิบสามนาที โอเคครับนั้น part นี้ก็ต้องขอ ลา ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์หรือถ้าเกิดอยากดูคลิปใหม่ๆก็ช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับ คลิปใหม่คงจะมา ไม่ ไม่นานมากครับอาจจะเร็วๆนี้นะ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ